ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของอาจารย์นัตตี้ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูดเจ็ด เจาะเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดสาม ชอบมาก เจ็ดเก้า และ เจ็ดหนึ่ง ชุดสามตัวฮานอยวันนี้ เจ็ดเก้าศูนย์ และ เจ็ดเก้าสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์น็อตตี้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ